สวัสดีครับผมเต้อาชีวะนะครับหรือเต้บุญพลกลุ่มอาชีวะราชภักดีนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารนะครับแจ้งข่าวสารเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆไม่เกินสามนาทีกดดูนะครับกดดูข่าวสารที่เราจะแจ้งกดดูเลยนะครับกดดู ก็เห็นภารกิจของเราแล้วนะครับว่าเราจะไปไหนอะไรอย่างไรวันที่เท่าไหร่นะครับก็มาพูดให้ฟังตรงนี้นะครับเผื่อใครกดดูแล้วมองไม่เห็นหรือ ตัวมันเล็กไปนะครับก็คือวันที่สองนะครับวันที่สองไทยไม่ทนนะครับแล้วก็ Save Thailand เราจะร่วมมือกันนะครับกับกลุ่มภาคีเครือข่ายประชาชนเครือข่ายกลุ่มราชภักดีนะครับก็จะไปร่วมกันยื่นหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับส่วนตกตอนบ่ายนะครับตกตอนบ่ายในวันบ่ายสองนะครับในบ่ายสองเราก็จะไปที่กองปราบ เราจะไปกองปราบต่อเลยเพื่อดำเนินคดีกับ เอ็น จี โอ ต่างๆที่กลับเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายนะครับแล้วมีเงินหมุนเวียนในบัญชีมากมีทรัพย์สินมีคอนโดมีรถ จนน่าผิดสังเกตว่ากลุ่มคนเหล่านี้ มีความเชื่อมโยงอย่างไรกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายหรือไม่นะครับเราจะไปยื่นให้กองปราบช่วยตรวจสอบนะครับตอนแรกว่าจะทำ ดี เอส ไอ นะครับก็กลัว ดี เอส ไอ เนี่ยจะช้านะครับก็เอาเป็นว่ากองปราบเลยแล้วกันนะครับกองปราบเลยแล้วกันน่าจะชัดเจนและฉับไวต่อพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงกับเหล่า เอ็น จี โอ ต่างๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เอ็น จี โอ ต่างๆที่เป็นคนดีนะครับก็ไม่ต้องดุไม่ต้องกลัวนะครับว่าคุณระดมทุนเอาไปให้ใครส่งไปให้ใครใครได้เงินจากการระดมทุนถ้าเป็นคนดีไม่ได้ทำในส่วนนั้นก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเป็นคนที่ทำผิดกฎหมายก็เตรียมรับผลในการกระทำนะครับรับผลในการกระทำและจะให้เขาตรวจสอบเชื่อมโยงจุดต่างๆเงินต่างๆส่งไปให้ใครใครได้รับผลประโยชน์ทำไมคุณถึงร่ำรวยผิดปกติทำไมคุณถึงมีเงินผิดปกติคุณนำเงินของคนใช้แรงงานชาวเมียนมาเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์ใดๆและเคลื่อนไหวใดๆในประเทศไทยเรานะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าสิ่งที่เราทำจะเกิดผลประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะครับสุดท้ายฝากและท้ายสุดฝากเลยฝากเลยฝากกระจายข่าวเลยนะครับฝากกระจายข่าวเลยส่วนส่วน
หลังจากนะ เมื่อวานนี้ก็พี่เต้ก็ไปซัดกับกลุ่มรักกลุ่มเมียนมานะครับนะแกก็จะไปยื่นนะละไทยไม่ทนว่าอย่างนั้น นะจะไปยื่นตรวจสอบ เอ็น จี โอ ฝรั่งหน่อยสิเออไม่ใช่ เอ็น จี โอ ฝรั่ง เอ็น จี โอ กลุ่มเมียนมาเนี่ยนะ เออทำไมมันรวยกันจังเลยทำไมมีคอนโดมีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันเอาเงินมาจากไหน เออนะไอ้ที่ว่าอ่านัด อะไรนะนัดพม่าหยุดงานหกล้านคนเนี่ย นะ เออมึงมีอาชีพอะไรวะมึงเป็น เอ็น จี โอ อะไรวะนะ นะมึงมีเส้นทางการเงินมาจากไหน เออมีพรรคการเมืองพม่าพรรคไหนสนับสนุนมันอยู่หรือเปล่าเออ นะก็จะไปจี้ตำรวจจัดการหน่อยสิ เออ นี่แหละครับ นะกลุ่มไทยไม่ทนนะนะไปยื่นตรวจสอบแล้วกลุ่มพม่านี่เหิมเกิมหนักเดี๋ยวนี้นะมีการตั้งกงตั้งกลุ่มตั้งแก๊งนะโอ้โหสักลายด้วยนะเออพม่านี่สักลายด้วยนะ เอ็น จี โอ พม่าเนี่ยนะกลุ่มรักเนี่ย นะ เออทำไมเขาทำไมเขากลางกันจังเลยพม่ากลุ่มนี้ทำไมเขาทำกลัวแบบโอ้โหเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากลุ่ม นะสักลายขนาดนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวหน้าแก๊งมาเฟียเปล่าวะ เออ นะ ขนาดคนไทยนี่เขายังไม่กล้าสักขนาดนี้นะถ้าสักขนาดนี้คือต้องออกมาจากคุกอ่ะ นะ นี่ไม่ได้ว่าคนติดคุกนะแต่ คนออกจากคุกก็เห็นจะสักออกมาอย่างเงี้ย เออ นะครับต้องทำต้องทำอะไรผิดถึงจะไม่ติดคุกอ่ะ แต่นี่เป็นคนพม่าไง โอ้โหสักลายซะน่ากลัวน่าเกรงขามจ้ะ นะโอ้โหล่ำบึกเลยนะ โอ้โห นะครับล่าสุดเห็นไปแจ้งความจับคนไทย เออมีด้วยแฮะ <coughs> นะงงไหมท่านผู้ชมพม่าแจ้งความจับคนไทย <laughs> นะ โอ้โหแล้วสน.ท่าข้ามก็ไม่รู้ใครไปรับแจ้งความด้วยนะโอ้ นะพี่เต้แกก็เดือดเลยโอ้โหแล้วมาแจ้งความจับคนนี้มามามานะ โอ้แถมมีการนัดงานให้กันหยุดงานกันอีกนะต้องหกล้านคน ทำไมมันทำไมมึงกล้าขนาดนี้วะนะ โอ้ลองคิดดูแล้วกันครับถ้าพรรคไอ้พรรคพม่าเนี่ยนะฮะได้เป็นใหญ่เป็นโตนี่มันจะขนาดไหนนะ ตอนนี้ขนาดมันยังไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตมันยังมีการเคลื่อนไหวออกมาชุมนุมอะไรกันออกมายกเลิกหนึ่งสองก็เลยเห็นไหมพรรคพม่า เออ นะครับดูคนพวกนี้สินะ โอ้โหไม่เกรงกลัวไม่เกรงอะไรเลยแถมยังท้าทายอีกต่างหาก นะ เออ ถามว่าพม่าดีๆมีไหมก็มีเยอะแยะนะพม่าที่เขาไม่อยากมาชุมนุมไม่อยากไปเดือดร้อนอะไรด้วยเนี่ยก็มีเยอะแยะ นะแต่มันก็จะมีกลุ่มเนี่ยพวก เอ็น จี โอ นี่แหละนะ มาคอยเคลื่อนไหวมาคอยชุมนุมนะเวลามีอ่า อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาชุมนุมกันไอ้พรรคส้มก็เหมือนกัน มึงก็ไปสนับสนุนอยู่นั่นแหละพม่านะ ไม่รู้จะเป็นอะไรกับพม่านักหนา นะครับเห็นไหมกระบวนการมันเคลื่อนไหวเป็นขบวนการพี่น้องประชาชนมันก็ต้องมีคนอย่างพี่เต้นี่แหละออกคอยออกมาขัดขวางนะถ้าไม่มีคนอย่างพี่เต้อาชีวะนี่ก็จะไม่มีใครออกมาขัดขวาง นะ เออ เนี่ยครับก็ต้องมีคนแบบท้าชนนะคนจริงคนชนอย่างนี้แหละ นะต้องไปชนกันหน่อยสินะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ ไม่อยากจะว่าเขานะอืม ก็ ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกฝ่ายความมั่นคงทำอะไรอยู่ว่างั้น เออก็ก็อาจจะทำอยู่ก็ได้แต่ก็เราก็ไม่รู้นะอืม เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ